วันนี้เมียไม่อยู่ครับทำกับข้าวกินเอง ทำไวๆรสหมูสับ ต้มยำ มาดูดีกว่าว่าจะกินได้ป่ะ เปิดแก๊ส น้ำเยอะไปเปล่าวะ ใส่ลงไปให้หมดเลย ผมชอบใช้ เนี่ย เครื่องปรุงมาม่านะครับ กินเล่นแล้วก็เก็บมันไว้เอามากินกับ ไอ้ เส้นไวๆอร่อยกว่าลองดูมีแอบใส่เครื่องปรุงมาม่า ใส่หมูชิ้นลงไป ไปนิดนึงอุ๊ย กระเด็นแล้วเมียด่าแน่เลย คน จืด กินได้ไหมเนี่ย ค่อยๆตัดหมูออกนะครับรอจนหมูสุกก่อน อ่ะยังไม่สุกเลย อีกสักนิดแล้วกันนะ ใส่มา สั่งพามากินห่อเดียว แต่เดี๋ยวใส่อีก สองอะไร ถุงไว้กรอบๆด้วยเอาไว้โรยหน้านะครับ โรยหน้าตอนท้ายโอเคได้แล้วปิดไฟ ดีแล้ว ก็พอดีเด็ดเลย เสร็จแล้ว อุปกรณ์ใส่ลงไปครับนี่ โรยหอมกรอบ มัมละครับ เป็นอาหารควัน